สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะหนิงก็เอาผลงานที่ทำเสร็จสมบูรณ์แล้ว มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ รอบอก 42 นิ้ว ความยาว 22 นิ้วค่ะ สีสันสวยงามมากเลยนะคะ ตรงช่วงใต้รักแร้นะคะหนิงจะทำดอกเล็กๆนะคะ เอาไว้ตรงนี้นะคะ กันแขนตึงแขนรั้งนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ถักตามหนิงแล้วไม่ได้ใส่ดอกเล็กๆแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อนๆลองดูก่อนว่าแขนตึงไหมแขนรั้งไหมหรือลองวัดดูก็ได้นะคะ ถ้ามันตึงหรือรั้งเกินไปก็สามารถใส่ดอกเล็กๆได้เลยนะคะหนิงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เพื่อนๆเข้ามาติดตามและรับชมคลิปของหนิงและผลงานของหนิงนะคะ ทุกๆแบบนะคะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะ คลิปนี้หนิงก็ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ